นี่เคนจิ ตื่นได้แล้ว จะนอนไปถึงไหนกัน ตื่นได้แล้ว
ตื่นแล้วครับ
<coughs> ตื่นแล้วตามแม่มาหน่อยนะ เดี๋ยวตามแม่ไปช่วยแม่เก็บสมุนไพรหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ โหตรงนั้นน่ะคืออะไรน่ะสวยจังเลย ว้าว
นี่เคนจิไปไหน แม่เตือนหลายรอบแล้วใช่ไหม อย่าทะเลถลาย รู้แล้วตามแม่มา
ขอโทษครับวันหลังจะไม่ทำอีกแล้ว ใช่อันนี้ไหมครับแม่
โอ้อันนี้เหรอ ก็ดูเหมือนจะใช่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันคล้ายๆกัน ลูกลองไปหาใหม่ดูนะ
แล้วอันนี้ล่ะครับแม่
เอออันนี้ก็ไม่ใช่ ลูกตั้งใจหาหน่อยได้ไหมเคนจิ
แล้วอันนั้นล่ะครับแม่ อันนี้ต้องใช่แน่
นี่ลูกกวนประสาทแม่อยู่หรือไงนะไปหาใหม่
ๆอืม อ้อนี่ไง
อ่าใช่ อันนี้แหละที่เรากำลังตามหากันอยู่ เก่งมากเคนจิลูก หลังจากที่ลูกผิดพลาดไป300 ล้านกว่ารอบ
เย้
เคนจิ แม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย ช่วงนี้ลูกดูเหม่อๆไปนะ ไม่ค่อยมีสมาธิกับการทำงานหรือช่วยแม่เก็บสมุนไพรสักเท่าไหร่ คราวหลังก็ตั้งใจกว่านี้ล่ะ อ้าวนี่ มีจดหมายมาส่งถึงลูก
นี่มันจดหมายเชิญชวนไปเข้าเรียนนี่นา ผมอยากไปครับแม่
งั้นลูกไปเก็บของเตรียมตัวเรียนได้เลยนะ ถ้าแม่รู้นะว่าไม่สนใจการเรียน แม่จะด่าให้